สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่า ข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ช็อตนี้ทำให้เชื่อได้เลยว่า ลึกๆในใจของไอ้พลกับนางแตนนั้น มันอิจฉาสาวิตรีในหลายๆด้าน เพราะแม่น้องนั้นเหนือกว่าทุกอย่าง ทั้งทางด้านสติปัญญา มันสองคนไม่มีอะไรเลยแม้แต่สมอง การจับ GPS ก็เป็นการช่วยเหลือจากแม่น้อง เพราะโทรศัพท์แม่น้องทำได้ ส่วนไอ้พลกับนางแตนมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว ให้ลูกเล่นเกม และอีกอย่างจำเลยทั้งสองจับ GPS ไม่เป็น แม่น้องเลยอาสาช่วยจับให้ และการจับ GPS ครั้งนั้น มันอาจไม่พอใจแม่น้องในบางอย่าง และความอิจฉาที่มีอยู่ในใจมาเนิ่นนาน และสิ่งนี้อาจเป็นชนวนในการก่อเหตุ ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
จำเลยที่สอง เราจับ GPS กัน ตอนแรกเราเริ่มต้นเราอยู่กันแค่สามคนนะคะ เราอยู่กันแค่สามคน ใช้โทรศัพท์ของสาวิตรีเพียงเครื่องเดียวในการจับ GPS นะคะ อันนี้ถ้าน้อง 10G ฟังอยู่ก็อยากจะให้มาฟังด้วยกันเลยว่า โทรศัพท์ที่ใช้ในการจับ GPS เป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวของสาวิตรีนะ และจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองจับ GPS ไม่เป็น สาวิตรีเป็นคนช่วยทำให้นะ สาวิตรีเป็นคนช่วยทำให้ โทรศัพท์ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ต้องไปโหลดแอปลิงวัดที่ดินเข้ามา แล้วก็ต้องมีความรู้ในการจับ GPS ด้วย การย่อขยาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้คำไม่ถูกอะนะคะนะภาพจากดาวเทียม เดินก็ได้ เดินเพื่อวัด GPS ก็ได้ เดินเพื่อวัดพื้นที่ก็ได้ โดยการถือโทรศัพท์ไป เราหยุดอยู่จุดไหนเราก็กดมันจะมีจุดให้กดนะ กดแล้วเราอยากรู้รหัส XY ว่าพื้นที่ตรงที่เราอยู่ มันคือตรงไหน เรากดแล้วกดให้รหัส XY ขึ้นแล้วเราก็จดในกระดาษนะหรือจะไม่จดก็ได้ เดินไปถึงจุดที่เราต้องการ เราก็กด แล้วเราเดินไปต่อ เดินไปต่อ แล้วก็ถึงจุดที่เราต้องการ แล้วก็กด กดนะคะ กดหยุดแล้วก็จะขึ้นรหัส XY XY ขึ้น แล้วทีนี้ก็จะคำนวณพื้นที่ออกมา นะ ใช่ค่ะแม่อาพรนะคะแล้วทีนี้สาวิตรี ถึงแม้ว่าจะเกือบ4 ปีก็ยังจำได้นะคะขอบอกนะ ความจริงอ่ะ มันพูดซ้ำๆยังไงก็จำได้ นะ และทีนี้พอแม่สาวัดของตัวเองเสร็จนะ มันจะเหมือนกับว่าในระหว่างที่วัดของตัวเองก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า วัดอย่างนี้ก็ได้นี่นา ก็เลย มาวาดแผนที่ของตัวเองนะคะวาดแผนที่ของตัวเองแล้วก็ติดรหัส XY เข้าไปเรียบร้อยนะก็เลยเรียกจำเลยที่1กับจำเลยที่2มาเดี๋ยวช่วยทำให้ไม่ต้องเดินแล้วเพราะเรารู้พิกัด อันนี้คือพิกัดเส้นแดนของเรานะคะนะสมมุติว่าฝั่งที่เป็นหน้าจอโทรศัพท์เป็นฝั่งของแม่สาแล้วฝั่งนี้เป็นฝั่งของพื้นที่ของจำเลยนะคะ ทีนี้แม่สาก็เลยบอกว่ามาไม่ต้องเดินแล้วแหละเพราะรู้พิกัดแล้วจุดที่1กับจุดที่2ที่เป็นเส้นเขตแดนเนี่ยเราตกลงรหัส XY เราจดเอาด้วยกันละโอเคอันนี้ไม่มีปัญหานะคะแล้วทีนี้ แม่สา ก็ดึงภาพดาวเทียมเลยดึงภาพดาวเทียมให้เขาเลยโดยใช้นิ้วนี่แหละค่ะโดยใช้นิ้วนี่แหละ นะทำในโทรศัพท์ของตัวเองแล้วก็แคปหน้าจอ นะ พร้อมกับวาดแผนที่ส่งให้จำเลยด้วยวาดแผนที่พื้นที่แปลงของเขา ส่งให้จำเลยด้วย สาวิตรีทำให้เขานะ ช่วยหลายสิ่งหลายอย่าง ช่วยหลายอย่างอ่ะจะว่าทุกอย่าง มันก็จะเหมือนกับจำเลยพูดนะคะ ช่วยเหลือมาตลอดช่วยเหลือมาตลอดแม่สาไม่อยากใช้คำนั้น แม่สาบอกได้ว่าช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างมากๆนะ เล็กๆน้อยๆเราก็ช่วยนะ แต่คุณไม่เคยจำอะไรได้เลยที่คนอื่นเขาช่วยคุณนะคุณจำเลยไม่เคยจำอะไรที่คนอื่นเขาช่วยคุณได้เลย และเห็นพฤติกรรมของ จระเข้ที่เป็นกลางไหมคะว่า ความเป็นกลางยังไงถึงได้ไปประกาศว่าศาลยก นะ
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ก็เห็นอวดตัวเองว่าทำงานระดับหัวหน้า Security Guard ที่ฝึกแบบนาวิก เรื่องแค่นี้ทำไม่เป็นหรอ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกับความคิดเห็นว่า โง่แต่อวดเก่งไง ไอ้รปภ.ไม่ใช่ยาม ชี้เป้าแอปจับ GPS เพื่อนๆลองโหลดมาเล่นดูนะคะ แอปลิง ถนัดตบแย่งผู้หน้าเซเว่นค่ะ เรื่องอื่นไม่สำคัญ แต่นคิด ฮ่าฮ่าฮ่า เอาจริงๆมันโคตรอิจฉาแม่สา และมันสองตัว จุดจุดจุด พยาธิอย่างมันทำทุกอย่างที่แข่งกับแม่สา ใช่ค่ะ โง่แล้วอวดเป็นปราชญ์ ยาจกแต่อวดดี ทั้งที่ไม่มีอะไรทัดเทียมอีกบ้านได้ ก็มันสองตัวผัวเมีย เป็นพวกโง่ แต่อยากจะอวดฉลาด ทุกวันนี้สิ่งที่มันทำกับแม่น้อง ส่งผลให้มันมีกินมีใช้ จากการต้องหลอกลวงผู้อื่น ยักยอกเงิน จากการสร้างบุญของผู้อื่น เมื่อไหร่ที่มันได้รับผลกรรม มันจะหนักเป็นร้อยๆเท่า พันๆเท่า ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ฟาดนายแต่แต่ น้องของนางแตน ซึ่งช่วงนี้ได้ออกมาด่าคนไปทั่ว โดยคุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP ได้โพสต์ข้อความที่ว่า สรุปแล้วมึงไม่มีข้อมูลเต็มคาราเบล อย่างที่โม้ แต่มึงอยากเป็นคนสำคัญ และอยากให้ทุกคนคิดว่ามึงสำคัญ คดีนี้โจทก์จะชนะก็ขึ้นอยู่กับมึง จำเลยจะชนะก็ขึ้นอยู่กับมึง เพราะข้อมูลมึงเต็มหน้าตัก มึงรู้จริง รู้ลึก อยู่คนเดียว ฉะนั้นคดีนี้คนที่สำคัญทั้งหมดทั้งมวลคือมึง โถไอ้เวง ปัญญาอ่อง น้ำมึงอ่ะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ด่าจนรวย เริ่มเกลียดมันพอๆกับเกลียดจำเลยแล้วนะ ไอ้หน้าแหลม วิถีแมงดา ดื่มเบียร์ก่อนขึ้นไลฟ์ ด่ามิ้นที่รู้ทัน ไม่พอใจลงไลฟ์ นี่แหละวิถีเต็มคาราเบล บักนี่คือกลับไปกลับมา เบิ่งแล้วมันคนบักสองจังหวะนี่ล่ะ คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า มันไม่เต็มบาท หิวแสงอยากเป็นคนสำคัญ คิดว่าตนเองคือศูนย์รวมจักรวาล คิดว่าตูรู้เยอะ ผู้รู้เดียว ใครคิดต่างคือผิด นั่งเทียนไปวันๆดีแต่เห่า หมวดศูนย์รวมตระกูลหมาพันธุ์เล็กเลยนะ อีแต่แต่ บีเกิลบวกปอมบวกชิวาวาบวกดัชชุน บวกไซบีเรียน ชเนาเซอร์บวกยอร์กเชียร์ ทุกสายพันธุ์มีอยู่ในสายเลือดมึง มันสติแตกมากค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสรุปแล้วหาเงินทั้งหมด